I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ใครที่กำลังมองหาไอเทมโค้ดหรือซื้อขายดีเกม สามารถมาจับจองกันได้ที่
ตบกูทำไมเนี่ย
เด็กแว้นมาแว้นเฮีย เว็บขั้นเทพ เป็นเว็บของพีเตอร์เองนะครับผม ของดีได้ไวไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ จุ๊บๆสวัสดีครับผมนะ นี่รายการ GameOnLineTv นะครับ วันนี้เรามาทำ EP เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย3ป่ะ ลืมละ3 4 5 6 7 8 9 10สัตว์วันนี้พี่ไอเขาโหเติมมาให้5ตัวเลย ตัวละ150ทูเย็ดแค่ของครบนะครับผม นี่หัวกะโหลกวอแคร์นะครับผม
เฮ้ยไอ้บุ๊กไปเล่น
โอ้โหแต่ฉายาไม่มีจัดไป โอเคครับผมเจอห้องแล้วครับเย็ดแค่ทำไมมันห้าวจังวะ รู้ใจตายไปเฮียคุยห้าวอ่ะเดี๋ยวรู้ใจตายยัดแม่เดี๋ยวกูให้ตายกูสั่งเก็บเดี๋ยวก่อน AY เอาเฮียไม่ใช่กูไม่ได้บุกนี่หว่า ลืม
ยาวยาวดูครับ
รู้จักไอ้ต่ายเปล่า แน่แน่แน่ทำปลาระเบิดแน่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  ไอ้กูมีระเบิดบวกหนึ่งไอ้โถอะไรหนุ่ม
ระเบิด
ไอ้ระเบิดโอ้ยสัตว์เอ็ดแกหน้ากากแพนด้าด้วยแย่แค่ ไอ้บนเข้าบนเข้าบนเข้า
บนเยอะอะบนเข้ามา4 ตัว เกียร์4 ตัว5 ตัว
เงียบเลยเงียบเลย
โหดไม่พอคนคุมบนอะโหดไม่พอ เฮ้ย MV เป็นไงล่ะ
มาว่ะ ลั่นสีว่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนใส่ลั่นสี่
เออลองโปแล้ว
ก็บุ๊กไก่อะบุ๊กยิงไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ปะ
เรียกเหรอ
มึงก็ยิงไม่ได้
ใครแล้วใครใต้ตีนวะ ตัวให้ไหนวะ
เอ้ยรู้ใจตายเปล่าพิมพ์ก่อน เออไอ้
คิดโดน
ไงคิดคู่เต็มเลยสัตว์อ่อนให้เล่นแบบนี้ไปเล่นกับขี้ดีกว่าไอ้นี่ไงฝีมือระดับกาก skill ปากระดับโลกเกรดเค ก็มาวะก็ฝีมือไม่กากนะครับเดี๋ยวยิงให้ดูครับใช่ป่ะบอล
โอ้ถ้าห้าก็ขี้แตกแล้ว
หน้าปั่นหมดแล้ว
ก็ไม่กากนะครับก็ฝีมือไม่กากนะครับ ไอ้เหี้ยมีลูกซองด้วยสัตว์ไอ้ไก่ตัวระวังระวังลูกซองเปล่านะ
กลับไปแล้วอ่ะ
ก็ไม่กากนะครับคนยังอยู่ครบครับ
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้
หน้าเขียวหน้าเขียวเต็มเลย
ตัวอีกตัวยังอยู่อีกตัว
ไหน
ตัวนึงอยู่หน้าเขียวปอนระวังหน้ามึงถอยกลับบ้าน
Yeah oh yeah พอกันไหมบ้าอ่อนให้ทำคุยตะกิ้วปากหน่อยขอเพลงที่มีงูหน่อยเพลงที่มีงูอีกแล้วเป็นเฮี้ยกับเพลงนี้เนี่ยพ่อมึงแต่งไงเนี่ยสัตว์ ไอ้เฮี้ย ไอ้สัตว์พี่ไม่พูดมาก จะได้ไหมครับเล่นเล่นไปแยดแค่คุยอะไร
ใส่
ไปด่าเขาเฉยเลยยี่บอลแล้วมันหลอกเลยอ่ะ
เหมือนเด็กอ่ะ
เหมือนเด็กอ่ะจัดมาอีก มีอีกไหมเอ้ยเอาเดี๋ยวดิบอลเดี๋ยวดิโตมึงอ่ะยังแค่ บอลถามเลยรู้จักผู้ใหญ่หัวเกรียนป่ะบอลถามดิเอาเลยรู้จักผู้ใหญ่หัวเกรียนอ่ะเฮ้ยแม่งหัวร้อนแล้วปอนแม่งหัวร้อนแล้วแม่งหัวร้อนแล้ว
หัวร้อนจริงใช่ไหม
แม่งหัวร้อนจริงแล้วกูว่าดูตรงนั้นนะว่าเขาหัวร้อนจริงไอ้เหี้ยเขามา dislike กูแน่เลยแต่ต้องขอโทษด้วยนะผมขำๆนะ แต่เขาคงไม่ขำด้วยละ ไอ้เหี้ยลาดไอ้ควายเฮ้ยกูเองปล่อยกูเองปอนปล่อยกูเองสองตัวเนี่ย
แล้วละกลับ
ปล่อยกูเองปล่อยกูเอง
พี่ลองโดด
โดนท่านเหรอ
แค่โดดแค่โดด วิ่งมาแล้วน่ะ
อะไรโอ้ what the fuck อะไรหัวร้อนหัวร้อนไหมครับ
อย่าเหลิงอย่าเหลิงเขาบอกอย่าเหลิง
เย็นแม่อย่าเหลิงด้วยสัตว์เอ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้ผมต้องขอโทษไว้ก่อนนะผมถ้าดูคลิปนี้นะครับผมคืออยากจะแซวเล่นขำๆแต่ว่ากูดูทรงไม่ขำเลยอ่ะกูดูทรงก็เจอหน้าในงานเกมต่อยกูแน่เลยสัตว์
สร้างความบันเทิงให้
ต้องขอโทษครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมมาสร้างความชิบหายครับไม่ได้สร้างความบันเทิง <laughs> โว้วโว้หน้าเด้งเว้ยเว้ยเว้ยหน้ากูเด้งเว้ยโด โอ้เจ็บเจ็บไอ้ไก่ไอ้ไก่ ถามว่าทำการบ้าน
ทำการบ้านยังอ่ะ
ยังครับ
บอลเข้าบอลเข้า
เป็นห่วง
เข้าบอลเข้าบอลเข้า
เดี๋ยวครูตีนะ ไอ้เหี้ยนั่นก็โดนเหี้ยนั่นโดนกูยิงอยู่เหลือ
อยู่ทางขวาทางขวา
ขวามือขวามือเดี๋ยวกูแทงให้น้อง
คิดว่าตีไฟ
อยู่ล่างล่างขวาล่างขวาล่างขวา
เฮ้ยล่างขวาล่างขวาบอล อะไร อะไรไอ้ปอนอย่าเพิ่งกูอย่าเพิ่งกูอย่าเพิ่งกูอะไร อะไรฮะหนุ่มอะไรอะไร ไอ้ตาหลุดเหรอ ไอ้ตาหลุดโอ้เขาจบเลยไอ้ปอนอย่าเพิ่งกู้ดิเวลาเหลือ นี่ รู้ใจตายเปล่า มันมีกู้ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ไม่มีกู้ไหวคนลาวเลยไอ้เหี้ยเล่นกับขี้ดีกว่าเยอะ นี่บอกเลยมึงอ่ะนิ่ม <laughs> นิ่ม พิมพ์ปอพิมพ์ดิมึงอ่ะนิ่มเหมือนขี้เลยอ่ะ ยี่ไม่หัวร้อนแน่เลยสัตว์ อุ้ยลูกซองมาอุ้ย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 
ไอ้ปืนกู
อู้ระเบิดอู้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 
ไอ้ปืนกูเต็มเลยโดด
โอ้โหระเบิดมันเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดดแท่นเย็ดเคมาเป็นแผนว่ะเอ้ยไอ้ไก่ระวังโดดไประวังนะ
โอ้โห
ไอ้ท่าน เหลือ5ว่ะไอ้มันเริ่ม ไอ้เหี้ยเหลือ4ปุ๊บมันเอาไม่ได้แล้วก็เลยยากเลย
เหลือ3สัตว์กูไม่เกี่ยว
ก็เหมือนเหลือ2อะพี่บุ๊กมันไก่
โอ้โห ยิงเท่ากันทำไม
แล้วอะ
อะไรยิงเท่ากันโอ้ ตายเยอะแยะเขาไม่พูด
เอายิงไปขับอ่ะ ยิงพอดีเลย
ไอ้อ้วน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 ตายกว่า ไอ้บอลมึงกูนี่บอลมึงกู
กูเลยมัน
ทำไรอ่ะ ได้กัน จัดมาอีกเย็ดเคจัดมาอีกรู้ใจตายเปล่า ฮะอะไร
ตัวใหญ่
ไอ้อ้วนนั่ง ตัวใหญ่เกินเนี่ยอยู่ในแท่นไม่ได้
แล้วมาเหี้ยอะไรข้างบนหมดเลยวะเนี่ย
ผมว่าการออกตัวเตะห้องตัวเลย
ไม่ใช่นักเลงแต่ใช้กางเกงนักมวยเยสแค่คำคมมาว่ะปอน
ไอ้นี่
ผมใส่กางเกงบ็อกเซอร์อะ
ผมใส่บ็อกเซอร์ครับใช่ป่ะบอล
เฮ้ยเข้ามาบอกได้เลย
เฮ้ยเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
แล้ว
ตาย
ท่านลงครับท่านลงโอ้ยตาย
ตัวเดียว
สองตัวเอไกกับท่าน
ผมเก็บไป 4-5 ตัวนะพี่
เอเค ที่ปอนยังแบก ไอ้ท่านสองตัวเลยท่าน
โอ้โห
เจ็บ
ไอ้บุ๊กทำไรอ่ะ
โอ้ด้วยดีด้วย
บุกถึกคิดไง
ทำไมบุ๊กไม่ยอมแบบ ดูคนนี้พี่สอนมาเองน้อง
เจ็บแล้ว อะไรที่บอลวิ่งเหมือนมีโยกเลยวะไอ้สัส
แน่
เขาพิมพ์ว่าไม่ใช่ละเลงด้วยนะ
เฮ้ย
โอเคเป็นไงของจริงของจริง
คิดเก่าเว้ย
พิมพ์จังเลยนี่รู้ใจตายไปไอ้เหี้ย นี่
ยัง
โอ้เอ้ยไอ้แม่ขึ้นเลยว่ะแม่งอัพเลยว่ะมึงดูดิ คลิปปอนอัพคนเดียวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยปอนแม่งอัพเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูเหลือตั้ง800ไอ้สัตว์ดูคิวเหี้ยปอนดิ
24
นี่ถ้าคิมูซีเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย ไอ้คลิป4ตาย3ไอ้สัตว์โอ้โหไปเล่นเซิร์ฟทั่วไปได้โดนเตะนี่ดูคิวกู8/8ครับเขาเรียกรักษาสกอร์ยังไงต่ออ่ะ อยาก
ใช่เหรอ
เจ้าตายสาม
อยากโดนต่ออยากโดนต่อปะล่ะเอ้ยเขาถามไงต่ออยากโดนต่อปะล่ะอยากโดนเอ้าไอ้เหี้ยโดนเตะ
โอ้โหจะปากไปว่ะ
เอ้า skill ปากไปโอ้โหบินเลยกูโอเคครับผมก็ถ้ามาดูคลิปนี้นะผมก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs>
การไกลแย่
เขาเรียกว่าการแสดงแบบไม่ได้เตรียมนะผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบหัวร้อนจริงๆ <laughs> หัว
ด่าว่าไปอ่ะ
คือแบบหัวร้อนจริงอะไรอย่างงี้นี่นะครับการแสดงแบบไม่เตรียม ก็
พี่ตัก
ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันนะผมขอบคุณพี่ไอซ์สำหรับคลิปนี้มากที่เติมหัวกะโหลกให้เราตั้ง5ตัวเลยนะครับผม
คุณมีที่แบบไหมครับ
ก็ MV แม่งไก่ครับไม่ โอเคผมเจอกันพรุ่งนี้